ดูพระบูชาดูดินดินไทยได้ด้วยฉะนั้นพระแก้บนเนี่ยเป็นองค์ครูที่ครบเครื่องที่สุดของพระเก่า แต่เราไม่ซื้อเพราะอะไรเราบอกเขาไม่เล่นเก็บไปทำไมเก็บไม่มีอนาคต แต่ถ้ามีแบบนั้นเราจะประหยัดเงินในการที่จะโดนพระเก๊ไปอีกเป็นหมื่นเป็นแสนครับเราไม่ได้คิดว่าพระเนี่ยจะต้องมีราคา
อืม
เราไม่ได้คิดว่าพระจะต้องอะไรเนี่ยเราจะไม่เครียด ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรู้ทุกองค์และไม่จำเป็นต้องคิดให้เครียด
อืม
เพียงแต่ว่าเออรู้เงี้ยบูชา
เราเราดูจากการที่ว่าเป็นขวัญหรือว่ารูปแบบที่เขาเคยเคยลงในเพจหรืออะไรในหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าถ้าสามขวัญมันก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมจะเป็นหลวงพ่อเดิม
ครับ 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 แล้วแล้วผมถามว่าที่อื่นเขาจะแกะเจ็ดขวัญแล้วครับ
ก็นั่นน่ะสิ
ที่อื่นจะแกะแปดขวัญแล้วครับ ถูกไหมฮะ
นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นคือเขาเขาก็พี่เขามีพื้นที่แค่นี้เขามีต้นแบบแค่นี้เขาก็แกะสองขวัญสามขวัญเหมือนกันหมดนะ
อืม ครับ
พ่อหอมก็สองขวัญ
อืม
สามขวัญ ใช่ไหมฮะเหมือนกันครับพ่อมุ้ยก็สองขวัญสามขวัญไม่มีใครสามารถจะแกะเจ็ดขวัญแปดขวัญได้
จะไม่ถึง ไม่ถึง
เห็นไหมครับถ้าเรามันตั้งกระดอกความคิดว่าเออ
ใช่ แต่เนี่ยผมดูเพจคุณคุณโอ๊ตอยู่ทุกเพจแล้วนะที่ออกมาใหม่เนี่ยนะแต่มันได้ความรู้เยอะผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันมันใช่หรือไม่ใช่ไงแต่
ครับ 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 ตอนนี้หนึ่งอย่างก่อน อ่าพี่ต้องไม่เครียด กับพระตรงนี้ก่อน
อืมไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
ถือว่ามันเป็นของเรามานานแล้วอ่าฉะนั้นแต่หลังจากนี้ไปเนี่ย
อ่าไม่เครียด
เราอ่ะจะกลับไปนั่งแยกได้
อืม
ว่าแม้ไม่ต้องมาหาผมพี่ก็จะแยกได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะแท้นะเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะ
อืม ครับ
แค่เราแยกแท้เก๊ได้แล้วมีความสุขนะแล้วไอ้ที่แท้เราจะไม่หลุด ไอ้ที่เก๊เราจะไม่ต้องเอามานั่งจำ และ ปีสองปี เราอาจจะเจอพระที่ดี ได้
ก็ดูก็อย่างเมื่อก่อนดูเหรียญดูอะไรดูไม่เป็นมาดูเพจของคุณคุณคุณโอ๊ตก็เออเข้าใจได้เยอะอืม
ครับผม ครับ ถามผมว่าแท้ไหมอันนี้แท้แต่ไม่ใช่ศิลป์นครสวรรค์หรอกครับ
คิดว่า
ไม่มีความคิดครับถามว่า
ไม่มีความแต่แท้
เวลาผมเช่าพระเนี่ย มันไม่มีราคากลางไม่มีใครมีราคากลางหรอกครับพระ
อืมใช่
คือใครลูกค้าดีเขาก็เช่าแพงใครไม่มีลูกค้าเขาก็เช่าไม่ได้
อืม
ถ้าเขาจะเช่าขาย
อืม
อ่าเขานี่เช่าใช้ ถูกป่ะเขามีตังค์ในกระเป๋าเท่านี้เขาจะไปเขาจะไปเช่าแพงกว่านี้ก็ไม่ได้
อืม
อ่ะมันเหมือนมันเหมือนเรามีตังค์แค่นี้เราจะซื้อบ้านหลังสิบล้านแหละครับ
อืม
เราก็ซื้อหลังสองล้าน
อ่า
อ่ะฉะนั้นคำว่าพระเครื่องมันไม่มีราคากลาง
อืม
มันอยู่ที่ว่า คนมีเจ้าของเนี่ยห่วงมากแค่ไหนเจ้าของพระ
อืม
คนซื้อเขาพร้อมจะซื้อแค่ไหน
อืมอืม
มันก็จะเกิดการจูนกัน
อืม
ฉะนั้นพระเครื่องไม่มีราคากลาง
ก็
แล้วถามว่าราคากลางคืออะไรวันนี้ซื้อไปแสนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เหลืออีกสองเดือนเหลือเหลือห้าหมื่นอ่ะ
อืม
อะไรคือราคากลางอ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือมันคือสิ่ง พูดกันเยอะๆเพื่ออะไร เพื่อให้เราจ่ายตังค์ง่าย แต่พอเราจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย ความทุกข์ตกอยู่ที่เรา มันไม่เหมือนกันเราซื้อเพราะชอบ ถ้าเราซื้อเพราะชอบเนี่ย เราเราจะไม่สนใจเลยว่าราคาขึ้นหรือลง ครับผม
คือวันนี้ที่ตั้งใจมาก็คือว่าอันไหนที่ที่ที่
ครับ ผมคัดให้
ที่นั่นได้คัดให้
มาง่ายครับมาเลยเดี๋ยวผมแยกให้
โอเคอันนี้อ่ะ
ปิดไว้ก่อนลูก
เอออันนี้มันหาที่มาไม่ได้
ไหนฮะ ก็มีหลายอย่างครับ
ที่อยู่กับผมสี่สิบปีแล้วนะนะองค์เนี้ย
เวลาเราหาที่ไม่ได้เราเครียดผมผมผม
คือคือไม่เครียดเพียงแต่ว่ามันเป็นการบ้านที่ยังทำไม่เสร็จ
นั่นแหละครับยังไงยังไงเวลาเราคิดอ่ะเราก็สงสัย เราจะบอกงี้ว่าสมัยเด็กๆอ่ะพ่อแม่ให้เราแขวนพระเราเคยอยากรู้ไหมพระอะไร
อืม
ไม่เคยอยากรู้ผมบอกทุกวันนี้อยากรู้ที่เพื่ออะไร
อืม
เพื่อจะมีราคาไหมหรือเพื่อจะคุยกับใครไหมคือจริงๆแล้วครับผมบอกสมัยเด็กๆเราแขวนพระ เราไม่เคยอยากรู้เลยพระเรียกว่าอะไร
อืม
ใครขอซื้อเราก็ไม่ขายเพราะเรารู้ว่าพ่อให้แม่ให้แขวน
อืม อืม
กันผีกันทุกอย่างฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่ได้คิดว่าพระเนี่ยจะต้องมีราคา
อืม
เราไม่ได้คิดว่าพระจะต้องอะไรเนี่ยเราจะไม่เครียด ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรู้ทุกองค์และไม่จำเป็นต้องคิดให้เครียด
อืม
เพียงแต่ว่าเออรู้เงี้ยบูชา
อืม
เอออยากเวลามีใครมาก็ถามแต่เราจะไปหมกมุ่นกับว่าจะอยากรู้ที่ว่านี้คือ เราต้องไปหาใครกี่คนนะครับ
มันทำให้เครียดเปล่า ใช่ องค์นั้นหลวงพ่ออะไร
เนี่ยฮะ
ที่มือที่มือ
เนี่ยเนี่ยพ่อปานครับ
เออ ยุคไหนอะ ข้างหลังไม่มียันไม่มีอะไรเลยนะ
แท้นะ แท้แต่ว่า เป็นยุคเป็นเป็นของใครก็ไม่ใช่พ่อปานคนเดียวที่ทำครับผมต้องบอกก่อนพ่อฤาษีพ่อเล็กพ่อเอีย
อืม
ทำหมดครับ
วันนั้นผมก็ยังดูเพจที่คุณโอ๊ตมาอธิบายเรื่องหนังสืออยู่
ครับ
เออแล้วรูปหลวงพ่อเปิ่นที่เป็น เป็นเป็นเป็นรูปสีอ่ะ
ครับ
ยังอยู่ไหม
โอ้โหถ้าถามเรื่องพระผมยังอยู่ไหมนี่ผมต้อง ผมผม
จริงจริงจริงนะผืนนั้นนะไม่ได้คิดให้เลยนะนะ
ครับผมต้องคิดอีกนานเลยครับ
ยังกลับไปจะเสียดายเลยอุ้ยตายแล้วได้มาจากหลวงพี่หลวงพี่ยา
ครับ
ได้จากหลวงพี่ยาที่ที่ที่อยู่วัด บางพระ
ถ้าถามผมว่ายังอยู่ไหมต้องคิดอีกนานเลยละครับครับ
เอ๊ะกลับไปหาดูเอ้ามันไปไหนสงสัยติดไปกับคุณโอ๊ตแน่เลยเว้ย
ติดมาไหมถ้าติดมาก็ก็น่าจะแหมพระก็
เพราะตอนนั้นมีผ้ายันอยู่สองผืนในของหลวงปู่ค่ำผืนใหญ่ๆผืนหนึ่งอ่ะ
อืม
พัดโบกอ่ะ
พัดโบกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นของหลวงพ่อ หลวงพ่อเปิ่นนี่เป็นภาพภาพสีอ่ะ
วัดหลวงนี้ที่หลวงพ่อเงินไปสร้างพระแกชื่ออะไร
พระพระดิน
พระได้ดิน
หลวงพ่อหลวงพ่อหอมไง
พ่อหอม
ที่เป็นเจ้าวาดที่หลวงพ่อเงินให้สร้างพระพระเนื้อดินนะ พระเจ้าห้าพระองค์พวกเป็นในพวกเนี้ย
แล้วเนื้อผงมีไหมครับ
มี
ผงพุทธคุณ
ไม่เป็นเนื้อเนื้อว่านเลยมี
ครับวัดวัดวัดหลวงเหมือนกัน
มีอยู่ วัดหลวงใช่
วัดหลวงจังหวัด
มีทุกอย่างก็โพทะเลน่ะท่าบัวน่ะ
อ๋อ
อืม ก็ผมมีอยู่องค์หนึ่งที่ที่เสนาเอาไปพร้อมพร้อมพร้อมกันน่ะก็มีอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดู
ได้เลย อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเอาเบื้องต้นก่อนตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
อ่ะ ครับ อ่ะมาเลยครับเดี๋ยวผมคัดได้เลย
อ่ะ อันนี้เก็บไว้นานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมาเรียนถามคุณโอ๊ตเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า
นะฮะ
ตรงนั้นนะ ใช่รุ่นจอมพลประภาสป่ะ
อ่า
ข้างหลังมีตาประทับ
มันไม่ใช่สูตรสมเด็จนะครับพี่ เดี๋ยวเราคุยเรื่องเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องสมเด็จคือคำว่าสูตรสมเด็จอ่ะมันก็คือถ้าใครทำตามส่วนผสมเนี้ยที่เขาบันทึกไว้เนี่ย
มี
มันจะได้เหมือนกัน ต่างแค่เก่ากับใหม่มันเหมือนรสชาติอาหารนะถ้าเราไม่ได้ทำตามตำราเนี่ยไม่มีทางรสชาติเดียวกับร้านนี้แน่นอนครับ นี่อันเดียวกัน
ใช่อันเดียวกันสององค์ ส่วนใหญ่ผมก็จะหาจากในเพจนั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ยุคเกจิทำ อย่างพวกนี้เป็นยุคเกจิทำ
อันนี้เก็บเนาะ
แล้วแต่เลยครับได้หมดครับเก็บก็ได้อันนั้นอันนั้นครับผม
อันนี้พูดง่ายๆอันนี้ไม่ผ่านคุณโอ๊ตระวังเถอะ
ครับ
เออ จะได้เป็นรุ่นๆนั่นไป คือคือก็คุยกันอย่างตรงๆนะ
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่ไม่อะไรเราก็จะได้หาออกตัว
ครับได้ไม่ต้องมานั่งมองครับ
ใช่
อ่ะมาเลยทีเดียวครับแล้วเดี๋ยวเราได้คุยส่วนที่เหลือกัน
อ่ะได้ อันนี้ดูแล้วเนาะ
ครับ
คือได้มาก็จะจดไว้อย่างนั้นแหละ แต่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ก็จะจดไว้ก่อน
มันแท้อยู่แล้วล่ะครับ แท้แท้แน่ แต่มันจะใช่เพราะกลวยเหรอครับ
ไม่รู้ แต่คนที่ให้มาเขาบอกอย่างนั้น
สนุกละ
แต่ดูในเพจก็เขาก็ก็เขียนว่าอย่างนั้นนะ
นะฮะ
ใช่
โอเคแท้แน่นอนถ้าเขาเขียนว่าใช่ก็คือแท้คือเวลาผมดูพระนะผมหยิบมาผมรู้ว่าเนี่ยแท้หรือไม่แท้แต่ถ้าเรื่องพิมพ์ที่นอกเหนือจากผมอ่ะ ก็ต้องไปถ้าในสายเขายอมรับก็เรื่องของเขาก็คือก็ต้องใช่แหละคือแท้แล้วอ่ะถ้าคือในสายเขายอมรับก็คือใช่อ่ะ
ต้องไปหาอีกใช่ไหม ก็ไม่มีสายไหนก็มีแต่สายคุณโอ๊ตนี่แหละ ผมก็ไม่ได้ไปให้ใครดู
ไม่ใช่ครับก็คือพระเนี่ยมันแท้แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าพิมพ์เนี่ยมันตรงกับในสายที่เขาเล่นหากันมันก็คือใช่ครับ
ก็เคย search ดูใน Google มันก็มันก็มีอยู่นะ
คือ Google อ่ะมันมีแบบใช่เลย
มันก็เชื่อได้ใช่เออก็ไม่ใช่
กับแบบที่ที่คนน่ะยัดว่าใช่
ยัดเข้าไปยัดใช่ ก็นี่แหละนี่แหละถึงต้องมา
อ่าครับ ผู้การเมื่อไหร่จะแบ่งพระแค่นั้นแหละครับ นะ เมื่อไหร่จะแบ่งแค่นั้นนะครับ
นี่ไปเจอโจทย์เก่า
ครับ
จำหน้าไม่ได้แต่เปิดหน้าจำได้
ฮะใช่
โอ้ คนกันเองที่ว่าใคร ที่กบนี่เอง
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาที่กบจะมาตาคิดเลย
โอ้ไม่ใช่ตายอย่างเดียวครับ ครบเครื่อง ถ้าเป็นนักมวยแล้วก็พิมพ์อารันเล็กสิทธิ์อารันน่ะ
สมรักเลย
เออ
สมรัก เอาแมสนี่มันแน่นไปละ อันเนี้ย
ไหนครับ
ต้องแบบนี้
มันมีขนไม่เป็นไรพี่นึง
มีขนอีก
ใช่ไหนๆก็ไหนไหนๆก็ติดแล้ว
ไม่เป็นไรให้คนอื่นปิด
เห็นไหมครับ รักทองมันมันเหมือนกับอันนี้ไหม
หมายถึงอันนี้เหรอ
ครับ
คล้าย
จับวางเทียบกันเลยครับ
เราไม่คล้าย
เห็นไหมพอเทียบเราไม่คล้าย
ไม่คล้าย
เห็นไหมครับ และ
ไม่คล้าย
แล้วแล้วคือสมัยเนี้ยไอ้ทองวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
ไอ้ทองแดงๆเนี่ย เขากลับบอกว่าอ๋อ มันเป็นทองยุคโบราณ
อืม
และเราก็เชื่อเขาด้วย
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะทองยุคโบราณทองที่เป็นมรดกของพ่อแม่เราอ่ะ
อืม
มันจะเหลืองสุก แต่ไอ้ทองในพระเก๊เนี่ยแดงๆเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นทองยุคโบราณสมัยเมื่อ สี่ห้าร้อยปีที่แล้ว
อืม
แต่พอเราไปเจอไอ้พระยุคใหม่ที่เป็นพระเก๊เหมือนบอลหลวงปู่ทิมเหมือนกันเอามาเทียบทองตัวเดียวกันเลย
อืม อืม
แค่เราฟังแล้วเราไม่พิสูจน์
อืม
แค่นั้นเองครับการเล่นพระพอเวลาเข้ามาเนี่ยเหมือนเขาล้างสมองเราสุดท้ายคือให้เราเชื่อเขาอย่างเดียวแต่เราไม่เคยคิดที่จะออกนอกกรอบไปพิสูจน์
เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นไง เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นไง
ครับ
อืม
อย่างผมไป อาพิษโลก เอาอีกยังไปไหนอะ หาข้าวกินก่อน อ่าเดี๋ยวเจอกัน
ไปไหนเนาะ
ครับผมมันไม่ได้เพราะว่าหน้าพระพี่มันทำให้ผมมีความสุขไง
ผมไปแล้วพี่หนึ่งอยู่ผมก็ผมก็อุ่นใจ
หาข้าวกินก่อนก็หาหาข้าวมา
ครับ ผมไปพิษโลกผมไปผมผมไปทำอะไรรู้ไหมฮะ
พี่พี่หนึ่งอยู่ผมก็อุ่นใจ
ผมมีโอกาสไปไหว้พระพุทธชินราชผมไปตู้ก่อนเลย ผมไปดูว่าพลอย กับทองสมัยรห้าเป็นยังไง
กล่องสุด
เพราะเพราะสมัยก่อนเราเล่นพระเขาบอกเนี่ยโอ้ทองแบบนี้นะมันอยู่ในสมเด็จวัดพระแก้วสี่ห้าร้อยปีนู่น
กล้อง กล้องไม่หนึ่ง
พอเรามาดูทองปู่ทิมเก๊มันก็ทองแดงๆเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้แม่
เราไปดูในทองเมื่อกี้ก็ทองเหมือนกัน
เย็นๆไหมล่ะ
แต่เซียนพระบอกว่าแบบนี้มันเป็นทองเก่าซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นพระเก๊ มันไม่เหมือนทองแหวนที่เราใส่แต่เขาบอกกับว่าไอเนี่ยมันเก่ากว่าเห็นไหมแล้วเราก็เชื่อผมว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกัน
อืม
ครับ
เพราะเราไม่เคยเห็นของจริง
อยู่ในกระเป๋าเลย
เราคิดไปเองครับ
คิดไปเอง
พระแก้บนองค์ละสามร้อยเราไม่ซื้อ ไม่ใช่เราไม่เคยเห็นของจริง เราไม่ซื้อตัวอย่างมาดูเพราะเราเขาบอกว่าไม่เล่น
เพราะเพราะรู้ว่าเป็น ไม่เล่นว่าเป็นพระแก้บน
ทุก
อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมนะ
เห็นไหมครับ นี่อย่างเงี้ยผมให้พี่ดูเนี่ยพี่ยังดูพอหยิบรู้ปุ๊บยังรู้ว่าเออมันไม่ใช่อันเดียวกัน ครับ
แล้วอันนี้ใช่ใช่ศูนย์ห้าไหม
อันไหนฮะ
ตรงนี้ ใช่วัดเมืองไหม
ไม่ เอาง่ายๆทองแบบนี้ไม่มีในตอนนั้น
อืม
ครับ
ของแท้
แล้วลักอันนี้ล่ะ
อันนั้นมันแอคติ้ง
ไหนฮะ
อันนี้ใช่ของหลวงพ่อหลวงพ่อดำไหม แต่ว่าผมไม่รู้นะผมมีความรู้สึกมันเหมือน อันนี้เป็นทองเหลืองนะแกะดู
ครับ ถ้าบอกอันนี้เหลือเวลาอันนี้เกินกว่าพ่อดำไปเยอะ
ใช้โฟนใหม่เบาเลย
เกินหลวงพ่อดำไปเยอะหมายถึง
ใช่
ถ่าย โฟร์ เคด้วย
เก่า
เก่ากว่าอันนี้คือเป็นพระแบบถ้าเกิดถามความเก่านะเก่าเกินกว่าอายุพ่อดำไปเยอะ
แล้วคุณโอ๊ตคิดว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
พี่เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกัน
ผมมีในใจ
บางครั้ง
ของพี่ iPhone
ผม
บางครั้ง
สี่
มีในใจ
บางครั้งผมว่าไม่ใช่หลวงพ่อหรอกครับ
ถ่ายโคตรอึดเลย
ผมเป็นพุทธรูป
ยังไม่เปลี่ยนเลย
เป็นพุทธรูปถ้าถามผม
ลองดูที่ว่าใช่หลวงพ่อโตป่ะโตบางพลี
ใช้ตั้งแต่ไลฟ์สดใส่ความเป็นไร
ผมดูทรงน่าจะเป็นหลวงพ่อโตบางพลี
พระโตบางพีสร้างสร้างพระครั้งแรกปีอะไร
แต่เป็นทองเหลือง แต่เคยส่วนใหญ่มันจะมีเป็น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 ตะกั่วแต่อันนี้ลงชาติไว้ด้วยไง
ถ่ายไปตัดไม่ได้หรอตัวเมมเต็ม
พระโตบางพีอ่ะ
ต้องถ่ายนานเลย
ใช่
สองปีฝ่า
ผม ผมมองดูผมมองดูทรงอะนะ น่าจะเป็นทรงมารวิชัยน่าจะเป็นโตบางพลี
พระโตบางพีก็หลวงปู่ทวดปลุกเสก
สองเข้าไว้พี่ชายบอกมา
ไอเหรียญรุ่นแรก
ผมว่าน่าจะก่อนนะเพราะว่าผมดูจากลักษณ์จากที่คุณโอ๊ตเคยสอนเคยอะไรดูนะนะ ผมก็มองดูแต่ว่าดูทรงผมว่าจะว่าเป็น
ดูความบัตรเลย
หลวงพ่อดำวัดอะไรล่ะที่ปาจีนก็ไม่น่าจะใช่
ใช้เงินก้อน
ก็ดำวัดกุดอะนะ
ใช่
ไม่มีดอก
ผมหาที่มาก็หาไม่เจอแต่ว่าดูทรงเหมือนหลวงพ่อหลวงพ่อโตบางพี
จนด้วยเก้า
แต่เก่าแน่
เก่าแน่
เป็นพระพุทธรูป
ครับ
ใช่ชาติไหมผมว่าชาติไหมที่ลงไว้ก่อนไม่ใช่ชาติเหรอแดงๆมันเป็นอะไร
พี่พี่ต้องรู้ว่าชาติเป็นยังไงก่อน
ก็นั่นแหละสิ
อ่ะคือคือ
ผมไม่แปลกใจว่าตรงนั้นมันคืออะไรไง
คือตอนนี้เราสันนิษฐานชาติมั่งรักมั่งหอระดามั่งข้างมั่ง แล้วผมถามว่าในอันอันเดียวอ่ะเราจะบอกว่าเนี่ยไอตัวที่อยู่เนี่ยนี่คือเสือ
อืม
นี่คือช้างนี่คือยีราฟมันไม่ใช่มันเป็นได้อย่างเดียวแต่ประเด็นคือว่าเราต้องรู้ว่าเสือมันมันหน้าตายังไง ยีราฟหน้าตายังไงพี่ต้องซื้อชาติไว้ดูอันหนึ่งแล้วรู้ไหมครับชาติอยู่ไหนชาติอยู่ในพระแก้บน ถ้าพี่บอกเนี่ยชาติไม่มีชาติเลยแม้แต่นิดเดียว
แดงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้มันคือสนิม
มันควรเป็นอะไร เป็นสนิมเหรอ
ครับถ้าถามว่าชาติอยู่ไหนพี่ซื้อพระผมบอกว่าพระแก้บนองค์เดียวเนี่ยเราจะได้ดูตะกั่วเก่า
อืม อืม
เราจะได้ดูชาติเราได้ดูรักเก่าทองเก่าดินดูพระบูชาดูดินดินไทยได้ด้วยฉะนั้นพระแก้บนเนี่ยเป็นองค์ครูที่ครบเครื่องที่สุดของพระเก่า
ดีที่สุด อืม
แต่เราไม่ซื้อเพราะอะไรเราบอกเขาไม่เล่นเก็บไปทำไมเก็บไม่มีอนาคต
อืม
แต่ถ้ามีแบบนั้นเราจะประหยัดเงินในการที่จะโดนพระเก๊ไปอีกเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
เพราะว่าดู
ครับ
ดูอ่า หลวงพ่อแก้วที่ที่ว่าเป็นหมากอะไรนะ
ครับ
เออมันสีมันต่างกันเยอะอืม
ใช่ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ผมอยากจะบอกเลยครับว่าพระแก้บนเก็บแล้วขายไม่ได้เก็บแล้วไม่แพงแต่เก็บพระแก้บนอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อเออ อืม เป็นครู
ทำให้เราล่ะฉลาดไม่โดนพระเก๊ไปอีกเป็นหมื่นเป็นแสน
เอาไว้ดูเนื้อดู
ครับ
ชาติดูรัก
ไอเน็ตไปเอาพระแก้บนในห้องมาทีมันจะมีถุงอยู่ข้างๆอ่ะ
เอา อันนี้อันนี้คือ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะนี่นี่นี่วัดอะไรไม่รู้
ไหนฮะ
ปู่ทวดเนี่ย
เอาว่าแท้แต่ผมไม่รู้หรอกครับว่าวัดอะไรเพราะว่าเขาก็ออกกันเยอะมาก
ไม่รู้ที่ ใช่
ครับ สนุกดีครับนั่งดูพระแต่ว่า
ก็ดูผมว่างๆผมก็นั่งดูแหละเพราะว่าหน้าร้านเขามีแฟนเขาดูแลกับลูกอยู่แล้วไงมันก็ว่างๆก็
แต่ ครับ ครับแต่มันจะสนุกมากถ้าถ้าเราได้ส่องพระแท้มากกว่าพระเก๊ ฉะนั้นง่ายๆว่าพระแท้มันอยู่ไหนทำบุญมาเนี่ยแท้หมดแน่นอน
ก็
อ่าแต่
ก็ดูเพจของคุณโอ๊ตไปแล้วก็ก็เรียนรู้ไปจากเนี่ยก็เรียนมาก็เทียบก็ดูมันก็ได้ความรู้เยอะ
ไม่ได้ เพราะเพราะเพราะ ค่าหน่วยกิตเนี่ยเราจะเช่าไปเรื่อยๆฮะ มันไม่เหมือนเราเช่าสิ่งที่รู้เลยครับ
แต่เนี่ยผมสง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 สัยอยู่ว่า อืม
ฉีกเยี่ยมฉีกอันนี้ปีอะไรนะครับ
เอ่อน่าจะเป็นปีห้าห้ามั้ง ผมจดไว้อยู่ มหามงคลใช่ไหม
อ๋อ
ปู่ทวด
พระใหม่เล่นไม่ค่อยเป็นแต่แท้ครับ
ผ้าใหม่
มาเลยครับ
ปีห้าห้าเขาก็จะมีเลขต่อไว้
มีมีตอบไว้ อันนี้ใช่ไหม
มาเลยฮะแล้วอีกกี่ ถุงมาเลย
อันนี้ตะกรุดอันนี้รู้สึกจะเป็นของพ่ออะไรนะ
อย่างเงี้ยเรารู้ว่าแท้แน่ อันนี้เพราะเงินใช่ไหมครับ
อันไหน อันไหน
เนี่ย
ใช่ที่ผมพูดคุณโอ๊ตไง
กูอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้ว่าแท้แน่
อันนี้ของหลวงพ่อหอมที่ว่าที่พูดเมื่อกี้ที่ว่าเจ๊นันนะไป ที่กูแตกปีสองหก
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้วไม่มี
ใช้อยู่หนึ่งองค์ ทางนี้ไม่ใช่เลย
เรานี้ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ใช่หนึ่งองค์
ทางนี้
รู้ไหม หลวงพ่อทองมา
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมพระ
ฐานวโร
พระบ้านพี่พี่ก็ต้องรู้มากกว่าผมอันนี้ถูกต้องแล้วครับแต่เรารู้ว่าแท้อย่างเดียวครับ
เอาไว้ด้วยไหม
นะ
ผมสน
ได้ได้ครับได้ได้
พอถ้าองค์นี้ตีให้เท่าไหร่
โอ้ต้องว่าเลยครับว่าพี่เอาเท่าไหร่ฮะ ต้องว่าเลยว่าเอาเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันอันอันนี้ใช่คลั่งไหม
ให้ ไปห้ามหยิบข้างมาด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่ดูที่คุณโอ๊ตลงมามา
พี่ดูเอาของจริงเทียบเลย
เทียบเลยใช่ไหม
พอเวลาเทียบเสร็จแต่พี่ตอบตัวเองไม่ต้องให้ผมตอบเลยครับคือมันเหมือนกับวันนี้เราดูสารคดีเราไม่รู้หรอกครับว่าสิงโตตัวเป็นยังไงแต่คนที่อยู่กับสิงโตเห็นตัวจริงแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะไม่สนใจเราที่ผ่านมาคืออะไร
อืมอืม
แต่เขาจะจำแล้วแล้วเขาจะเป็นคนให้ทฤษฎี
อืม อืม
อ่าเขาใช่ไหม
อืม
มันมันถึงบอกว่า อ่า ทุกทฤษฎีถูกเขียนจากคน
อืม
ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ลงมือทำ
อืม
พระเครื่องก็เหมือนกันถ้าวันนี้ เรายังไม่รู้ว่าพระแท้เป็นคือเราไม่ลงมือทำอ่ะ
อืม
เราจะไม่มีทางพิสูจน์ทฤษฎีนั้นได้เลย
อืม
ฉะนั้นการทำอ่ะมันสำคัญกับความคิด
อืม
พอทำเสร็จไอ้คนที่ทำสำเร็จอ่ะจึงเป็นคนเขียนทฤษฎีวิธีการดู
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าเราดูพระเป็น
อืม
นั่นแหละครับเราก็จะเข้าใจว่าทฤษฎีมันคืออะไร
อืม
ครับ อ่ะโอเคเอาที่
อันนี้
ครับ
อันนี้มีไหม มีที่ผ่านไหม
ก็ ก็มีพอเขียนแล้วครับแต่ว่านะ ผมมีเยอะแล้ว
อ๋อมีเยอะแล้ว
ครับ
อ๋อ อันนี้ไม่มีนะ
ครับอันนั้นยังยัง
ขอขอคำ วิเคราะห์หน่อย
ถ้าเขาบอกว่าสร้าง อันเนี้ยเขาบอกว่าปีหนึ่งห้าก็มี ยุคเก่าก็มี
แต่แต่นี่มันมีพศอยู่นะ
เขาเขียน
อันนี้เป็นวัดบางลายนะที่ผมได้มาก็คือวัดบางลายใต้ของพ่อเงินนะ
อ๋อสองสี่ห้าห้า
ใช่
ไอที่ลงพศมักจะไม่โอเคอะไรก็แล้วแต่ครับ พระเก่า
ไม่ได้ใช่ใช่ไหม
อ่าพระเก่าที่ลงพศมักจะไม่โอเค ครับ
ผมสงสัยองค์เนี้ย
พี่สงสัยว่า
สงสัยว่าเป็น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  ถ้าอ่านที่ในประวัติก็คือเป็นพระที่ออกมาไม่สวยแล้วไปแต่ง
ครับก็โอเค
แต่แค่ว่าใช่หรือเปล่าแท้หรือเปล่า
ผมผมผมคลายความสงสัยพี่ได้อ่ะพี่ส่องพระพี่ส่องพระส่องส่องตามผมนะแล้วผมก็จะอธิบายให้พี่ฟัง นะครับ
ตัวเปลี่ยนเก้าอี้
เออไม่เป็นไรฮะ พระที่แต่ง มันต้องเริ่มจาก อะไรครับ คือหมายความว่าพี่จะแต่งไม้ท่อนหนึ่งอะ หล่อมันต้องใหญ่ก่อนสมส่วน สมส่วนก่อนแล้วไม่สวยจึงแต่ง
อืม
มันจะมีเนื้อที่ให้แต่งเยอะ
ครับ
แต่ถ้าพระเก๊อะมันถอด มันจะเล็ก ซึ่งถ้าเล็กกว่า มันคือมันคือเอาง่ายมันคือพระเก๊ก่อน
อืม
มันไม่ใช่พระ original นะครับฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเราบอกนี่คือกิ่งวัดสุทัศน์ ในสมัยก่อนไม่มีทองแดงรมดำครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่วัตถุ อันนี้มันปุโตะ
มันคือทองแดงรมดำผมต้องบอกก่อนอ่ามันคือทองแดงทองแดงรมดำเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอ
โรงแรมโรงแรม อ่า
เราจะไม่ค่อยเจอในยุคหนึ่ง
ครับ
อ่าเราไม่เจอยุคหนึ่งฉะนั้นพระที่เป็นทองแดงน้ำยารมดำเนี่ย คราวนี้พอมาถึงน้ำยาลมดำเราต้องแยกลมเย็นหรือลมร้อน
อืม
คือทุกสิ่งที่ผมพูดนะมันคืออยู่ในองค์พระหมด ลมเย็นหรือลมร้อน
ครับ
อ่า พี่ลองส่องดูว่าอันเนี้ยมันใหญ่ หรือมันเล็กมาแต่งและที่ลมดำมันเป็นลมเย็นหรือลมร้อน แค่นั้นเองครับ
มันต่างกันไงลงตรงไอ้ตรงนี้
นี่ครับมันถึงบอกว่าเก้าอี้
เพราะผมสงสัยว่าเพราะอ่านในประวัติเนี่ยมันมีมันมีที่ที่ที่ออกมาไม่สวยแล้ว
ครับ
อ่าเอาไปแต่งที่โรงงานแล้วค่อยกลับมาใช่ไหมกิ่งสายฟ้า
ใช่ครับ อ่าแต่ ครับ
กิ่งสายฟ้าหลวงปู่โตะตอนนี้
เอาง่ายๆสำหรับผมนะอันนี้ก่อนนะอันนี้ไม่แท้อย่าไปจำแต่ถามว่าเก๊ยังไงอ่าเก๊ยังไงคือ
อ่า อ่า จะได้รู้ เออ
กิ่งที่ไม่สวยคือหล่อเนื้อเกิน
อืม
ไม่ใช่ผอม อ่าฉะนั้นอันเนี้ยมันเล็ก มันเล็กคือมันถอด ต้อง ครับ
อันนี้เล็กเหรอ
เล็กคือมันถอดพี่เห็นไหมหน้าตาผอมหมดเลย พี่ส่องดิว่าว่าหน้าตามันโอเคไหมหรือไม่พี่ก็ลองเปิดรูปเทียบดู
เราเขียนยังไงให้พี่ยูนะของ
ผมดูผมดูเหมือนกับแบบคอเคอใหญ่ตรงนี้ใหญ่ผมนึกว่าน่าจะเป็น
อ่า แต่หน้ามันผอมเห็นไหม
ตัวใบหน้าตรงนี้นะ
หน้ามันผอมแขนมันเล็กกว่าปกติ
แต่ว่ามุมปากมันมันมีบุ๋มมีอะไรผมว่ามันเหมือนกับไม่มีหรอก
มันเป็นอย่างนี้ครับพี่กำลังไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เมื่อใจเราคิด ไปไปถึงไปถึงสิ่งที่ที่ที่เราฟังมาเราไม่ได้ความสำคัญกับสิ่งอยู่ตรงหน้ามันจะมันจะเป็นเรื่องมันมันจะเป็นเรื่องที่เราจะหาความจริงไม่ได้ พี่ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งอยู่ตรงหน้าก่อน ว่าโอเคนะครับไม่เป็นไร
คือผมแค่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถ้ามันนั่นมันมันมันจะแต่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าพี่ดูก่อนนะครับ นะ เห็นนะครับว่าพระแท้เนี่ย อย่างแรกคือมองตาเปล่าเลยสมส่วนมันก็จะหด การถอดมันจะเล็กกว่าหดกว่า
อืม
อ่าฉะนั้นพระที่มันไม่สมส่วนมันคือพระถอด หนึ่งอย่าง
อืม
อ่าฉะนั้นพี่ก็ต้องมองว่ากิ่งของเมื่อกี้มันสมส่วนไหม ความสมส่วนใบหน้าคอมันจะใหญ่ที่เดียวไม่ได้มันต้องสมส่วนทั้งหมด สมส่วนแขนขานั่ง
คือคือคือที่ผมสงสัยคือสงสัยตรงที่เป็นการแต่งแต่มันมันแต่งละเอียด
ครับ ครับ อย่างนี้ครับฝีมือการแต่งจะละเอียดกว่านี้ก็ได้
ผมสงสัยว่าทำไมมันแต่งละเอียดนะถ้ามันมันเป็นภาพปลอมมันทำไมมันแต่งละเอียดจัง
ครับ
เออแค่นั้นแหละ
มันอยู่ที่ว่าลงทุนแต่งแล้วคุ้มค่ากับราคาพระไหม
เออ
ถ้าถ้าอ่าถ้าถ้าแต่งองค์ละองค์ละพันน่ะก็คงจะไม่นั่งแต่งแต่ถ้าแต่งองค์องค์ละองค์องค์ละสามหมื่นแต่งได้ครับ
ตัวเนี้ย ตอนนี้ ก็อันนี้เป็นข้อสงสัยว่าตอนนี้ถ้าเรานั่นไปมันก็จะเหมือนกับว่าเราเข้าข้างตัวเองไงก็เลยต้องมาหาคุณว่าหาข้อสรุป
ครับ ครับ
ว่าเอ้ย
แต่องค์นั้นน่ะถ้าถามว่าคือตอนเนี้ยถ้าพี่สงสัยว่าเออนะถ้ามันอาจจะไม่แท้ได้ ผมก็จะเล่าให้พี่ฟังต่อไปว่า มันเป็นเรื่องราวของลมเย็นกับลมร้อน
อืม
เอา